Happy Franchise. Happy Franchise. Happy Franchise. แม้ต้องล้มบางก็ไม่เป็นไร Happy พร้อมช่วยคุณขึ้นใหม่ แม้ยากเย็นสักเพียงไหน Happy จะเดินเคียงข้างไป แม้เส้นทางอีกยาวไกลและต้องเหน็ดเหนื่อยอีกเท่าไร Happy ทำให้ดีกว่าวันนี้ที่ฉันเป็น
สวัสดีครับ ผมเฉลิม Happy Franchise ครับ Shark ทราบหรือไม่ครับ เฉพาะในเขตกรุงเทพมหานครจังหวัดเดียว มีที่ดินรกร้างว่างเปล่ามากกว่า 80,000 ไร่ ด้วยสาเหตุและปัญหาเกิดจากเจ้าของที่ดินไม่มีเวลาบริหารจัดการ ไม่มีความรู้ในการใช้ประโยชน์ที่ดิน หรือแม้แต่ไม่มีทุนในการพัฒนาที่ดินของตัวเองให้เกิดการใช้ประโยชน์ได้ ใครก็ตามที่มีที่ดินนะครับ แต่ไม่ได้ใช้ประโยชน์จะต้องเสียภาษีที่ดินรกร้างว่างเปล่า ในอัตราที่ 0.3% ถ้าทุก 3 ปีหากยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ จะต้องเสียภาษีเพิ่มจะกลายเป็น 0.3 0.6 0.9 1.2 และเพดานสูงสุดอยู่ที่ 3% ผมในฐานะผู้ผลิตและติดตั้งโกดังสำเร็จรูปแบบถอดประกอบได้ จึงนำเสนอโมเดลโกดังสำเร็จรูปแบบถอดประกอบได้ บนที่ดินรกร้างว่างเปล่าดังกล่าว โดยจะให้บริการให้เช่าแก่กลุ่ม e-commerce Logistics ที่ถือว่าเติบโตเป็นอย่างมากณช่วงเวลานี้ โมเดลนี้หลังจากที่เราทำมาทั้งหมด 5 ปี เรามีรายได้ด้วยกันทั้งหมด 4 ช่องทางครับ รายได้ช่องทางที่ 1 เป็นรายได้จากการขายชิ้นส่วนและติดตั้งโกดังสำเร็จรูปแบบถอดประกอบได้นี้ รายได้ช่องทางที่ 2 เป็นรายได้จากการบริหารโครงการสำหรับเจ้าของที่ดินนะครับที่อยากจะลงทุนแต่ไม่มีเวลาบริหารจัดการ เราจะเข้าไปวางผังหาผู้เช่าซ่อมบำรุงรายได้ช่องทางที่ 3สำหรับเจ้าของที่ดินที่ไม่อยากจะลงทุน หรือไม่มีเงินลงทุนก็แล้วแต่ เราจะเข้าไปพัฒนาที่ดินรกร้างว่างเปล่าดังกล่าว ให้เป็นโกดังให้เช่า หลังจากที่เราหาผู้เช่าได้อย่างต่อเนื่องแล้ว เราจะขายสิทธิโกดังให้เช่าให้กับนักลงทุนรายย่อย ซึ่งนักลงทุนรายย่อยก็จะได้ผลตอบแทนเฉลี่ย 15-20% รายได้ช่องทางที่ 4 ระหว่างที่เรารอขายสิทธิโกดังให้เช่านั้น เราก็สามารถเก็บค่าเช่าไปได้ด้วย ด้วยโมเดลนี้นะครับ หลังจากที่เราพัฒนามา 5 ปีที่ผ่านมาทำให้เรามีรายได้มากกว่า 1,000 ล้านบาท และอีก 5 ปีข้างหน้าเรามีแผนจะพัฒนาโครงการ จากโครงการโกดังที่เราบริหารจัดการอยู่ 60,000 ตารางเมตร เป็น 140,000 ตารางเมตร ขอเชิญ Shark ครับเข้ามาร่วมลงทุนกัน ด้วยเงินลงทุนที่ 50 ล้านบาท กับข้อเสนอหุ้นที่ 15% ครับ
คือเราบริหารจัดการไปเช่าพื้นที่ที่ไม่ใช่ของเรา
ถูกต้องครับ
แล้วก็เอามาสร้างโกดังให้ แล้วเราก็จัดเก็บค่าเช่าให้กับเราเอง
ถูกต้องครับ
แล้วแต่เราก็ต้องเช่าให้เจ้าของที่ด้วย
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ก็คือแบ่งส่วนที่เหลือให้
ถูกต้องครับ
ถ้ามีผู้เช่าเต็มก็ธุรกิจก็จะดี
ถูกต้องครับ
ความเสี่ยงคือ
ความเสี่ยงก็คือถ้าธุรกิจโลจิสติกและอีคอมเมิร์ซมันลดลงแบบเยอะๆมากอาจจะมีผลเพราะกลุ่มลูกค้า 80% เนี่ยเป็นอีคอมเมิร์ซและโลจิสติกครับ
มีที่อยู่ตรงไหนบ้างครับเนี่ย
ปัจจุบันโครงการของเรามีทั้งหมด 22 โครงการมีในกรุงเทพประมาณสัก 15 โครงการและมีชลบุรีระยองสมุทรปราการเทพารักษ์
เราต้องมีความถนัดในการสร้างถูกไหมฮะ
เราเป็นบริษัทก่อสร้างมาเราเปิดบริษัทจริงๆอ่ะ17 ปีละแต่ว่าโกดังสำเร็จรูปแบบถอดประกอบได้เนี่ยที่เราเป็นผู้ผลิตเองเนี่ยก็คือ10 ปีที่ผ่านมานี่เอง
ไม่ใช้ก็ย้ายได้
ย้ายได้ถูกต้องครับมันเป็นถอดประกอบได้เป็นระบบขันน็อตครับ คือพอมันเป็นระบบขันน็อตเนี่ยมันมีข้อดีว่าเวลาเราเข้าไปจอยกับเจ้าของที่ดินเนี่ยมันเลยไม่ต้องใช้เวลา30 ปีก็ได้10 ปีมันก็ยังพอได้ครับ
เห็นพี่เฉลิมมีหนังสือมาอันนี้คือสอนคนทำธุรกิจนะครับ
ใช่ครับเนื่องจากว่าเรามีแรงบันดาลใจในการพัฒนาคนหนุ่มสาวจริงๆต้องบอกว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นคนเด็กจากต่างจังหวัดนะครับเราไม่มีทุนเลยทีนี้เราเริ่มจากเงินเดือนก้อนแรกที่ 9,000 บาทเราก็พัฒนาตัวเองมาเราก็เลยเขียนหนังสือเราก็จะสอนแฟรนไชส์ซึ่งปัจจุบันแฟรนไชส์ของเรา1,000 กว่าคนแล้วครับ
แล้วแฟรนไชส์เข้ามาอยู่ในสมการนี้ยังไงอะครับ
แฟรนไชส์จะเป็นผู้หาผู้เช่า จะเป็นผู้ขายงานก่อสร้างไปคุยกับเจ้าของที่ดินแล้วก็ขายพัฒนาโครงการวางผังจะมาช่วยกันพัฒนาตัวนี้ครับ
แต่ว่าไม่ได้มาถือหุ้นกับพี่เฉลิมอะไรเลยตอนนี้
ไม่ได้ถือหุ้นครับไม่ถือหุ้น
ก็คือแปลว่าทั้งหมดเนี่ยบริษัทเนี่ยเป็นของเรา
ถูกต้องครับ
ตอนนี้เป็นคนเดียวเลยหรือเปล่าครับ
มีแฟนอีกครับแฟนอีกนิดนึงครับ
อ๋อแต่ก็คือครอบครัว
ครอบครัวเดียวกันครับครับผม
ครับ
100% ครับ
ไอ้ 1,000 ล้านบาทคือ5 ปีถูกไหม
5 ปีครับ
ลองบอกปีที่แล้วพอได้ไหม
ปีที่แล้วประมาณ200 ล้านครับ
ก็เท่าๆกันมาตลอด
มีปีก่อนนั้น280 ล้านและช่วงโควิดมันต่ำลงมาประมาณ200ครับ
แล้วปีนี้คาดว่ายังไงครับ
ปีนี้ครึ่งปี130 140ครับประมาณ270 ล้านปีนี้ครับ
Margin เท่าไหร่ครับ
ทั้งงบกระแสเงินสดเนี่ยของเราประมาณปีละ50 ล้านแต่ถ้าเป็นกำไรสุทธิเนี่ยก็เฉลี่ยประมาณสัก10 ล้านครับเนื่องจากว่าเราทำธุรกิจให้เช่ามันจะถูกตัดค่าเสื่อมค่อนข้างเยอะแล้วก็ตัดดอกเบี้ยในอนาคตค่อนข้างเยอะครับ
มีหนี้ไหมฮะ
มีหนี้อยู่30 ล้านครับ
เอามาใช้ทำอะไรอันนี้นะ
ก็จะเป็นการลงทุนโกดังให้เช่านี่แหละครับ
พื้นที่ที่เคยทำเนี่ยเล็กที่สุดและใหญ่ที่สุดเท่าไหร่ครับ
ของผมให้กับกลุ่ม SME ขนาดเล็กครับประมาณ300ถึง 1,000 ตารางเมตร
1,000 นี่ใช้เวลานานแค่ไหนครับ
1,000 ใช้เวลามาสัก3 เดือนครับ
บอกว่าสามารถถอดประกอบได้แต่ต้องลงเสาเข็ม
ลงเสาเข็มครับส่วนล่างเนี่ยเราจะย้ายไม่ได้
โอเค
เราจะย้ายเฉพาะส่วนด้านบนดังนั้นระหว่างที่เราก่อสร้างด้านล่างไปนะฮะ เราก็จะผลิตชิ้นส่วนทุกอย่างนะครับไว้ที่โรงงาน
โรงงานสัก1,000 ตารางเมตรเงี้ยค่าก่อสร้างทั้งหมดประมาณเท่าไหร่
ประมาณ5 ล้านครับรวมไฟรวมทุกอย่างเนื่องจากเราเป็นผู้ผลิตและติดตั้งโกดังเองอยู่แล้วตั้งแต่เมทัลชีตผลิตชิ้นส่วนทุกอย่างแล้วเราขายให้ผู้รับเหมาด้วยครับ
แสดงว่างานก่อสร้างเนี่ย 1,000 ตารางเมตรที่5 ล้านบาทที่คุณบอกเนี่ยก็คุณก็ยังมีกำไรอยู่แสดงว่าสร้างได้ต่ำกว่านี้
ต่ำกว่าครับเราเป็นโรงงานไปผลิตชิ้นส่วนมาเองครับ
Book value เท่าไหร่ครับ
ที่เราไปประเมินจาก auditor ที่น่าเชื่อถือได้นะฮะอสังหาเพื่อริมทรัพย์เพื่อการลงทุนของเราปัจจุบันอยู่ประมาณ150 ล้านที่เรามีอยู่ในมือ
เงินทุนหมุนเวียนตอนนี้เหลืออยู่ในบริษัทเท่าไหร่
เหลืออยู่บริษัทประมาณสัก12 ล้านครับ
12 ล้านมีหนี้ 30 ล้าน
ครับ
ตอนนี้เราขาดอะไรครับขาดที่เพิ่ม
ปัจจุบันที่ดินเราอ่ะมีเยอะละที่ดินรอพัฒนาปัจจุบันประมาณ50 ไร่ที่เราเข้าไปทำสัญญาแล้วก็จอยกับเจ้าของที่ดินเรียบร้อยละแต่เนื่องจากว่าเวลาเราลงทุนเนี่ยเราไม่มีที่ดิน เวลาเราไม่มีที่ดินปั๊บเวลาไปขอกู้กับแบงค์เนี่ยแบงค์ไม่ได้ให้กู้ดังนั้นเราจะมีปัญหาเรื่องของการขยายครับ
เผอิญทางรายการก็มี limit ว่าต้องลงเงินแต่เผอิญเราดันมีที่ถ้าเกิดเอาที่ไปแล้วโอนให้บริษัทคุณนะคุณก็คือได้เงินไป50 ล้านโดยเอาที่ของผมไปจัดการ
ที่ดินเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องมาร่วมก็ได้ครับ
คุณบอกคุณไม่มีที่ดินสำหรับเอาไปวางเพื่อที่จะให้แบงก์ปล่อย loan คุณ
อ๋อไอซีครับครับครับ
คง offer ไม่ได้นี้ขอผ่าน
มันลำบากลำบากมากๆเลย แล้วก็แบบต้องเฉพาะที่คุณทำได้เองอ่ะ ฉันไม่ไหว ฉันต้องขอผ่าน
เป็นธุรกิจที่น่าสนใจนะครับติดอยู่ตรงที่ว่า เราอาจจะมีคนที่ทำธุรกิจใกล้เคียงกันหมายต้องขอผ่านก่อน
ผมก็อยากจะ offer ครับ คำนวณ PE แบบผมแล้วกันนะครับ
ครับ
<laughs> ก็ขออนุญาตเสนอที่50 ล้าน 35% เป็น offer แรกทิ้งไว้ก่อนนะครับผม
ฟังดูทั้งหมดผมว่ามีความสามารถเยอะเพราะสร้างได้ราคาดีเร็วผมเสนอนะฮะ50 ล้าน 30%
คืออย่างนี้ครับก็คือผมยังมั่นใจอยู่นะฮะว่าธุรกิจของเราเนี่ยสามารถสร้างแคชได้ค่อนข้างเยอะเพราะปัจจุบันเนี่ยในโกดังที่ 60,000 ตารางเมตรที่เรามีอยู่นะครับ เป็นโกดังของเราเองอ่ะไม่ต่ำกว่า 17,000 ตารางเมตรดังนั้นทุกเดือนเนี่ยเราจะได้ค่าเช่าโดยเฉลี่ย2 ล้านบาทอยู่แล้ว
ที่ผมให้นี้
ครับ
มาจากที่บอกว่ามีประเมินออกมาที่150ล้าน
ครับผม
เราก็เลยคิดว่าเนี่ยมันก็อยู่ใกล้เคียงกับราคาประเมินจริงๆผมยังคิดว่าน่าจะหาลูกค้าให้ได้เยอะด้วยในแง่ของที่ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์และที่อธิบายมาทั้งหมดเนี่ยมันก็ตอบโจทย์หมดแล้วก็อยากจะให้มันแฟร์โดยทางนี้ประเมินมา150ล้านที่ผมเสนอ
อ๋อ
30% จริงๆมันต้อง33ด้วยแต่เราคิดว่า
ครับ
30% คือเราให้กับจากราคาประเมินเกินนิดนึงแล้วผมคิดว่ามันน่าจะโตขยาย ได้เร็วมาก
150 ล้านเนี่ยเป็นอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนอันนี้ยังไม่รวมโรงงานผมที่เป็นโรงงานผลิต อันนี้ยังไม่รวมเครื่องจักรสต็อกสินค้า และยังไม่รวมส่วนผู้ถือหุ้นนะฮะ
รับหนี้ไปด้วยไง30กว่าล้าน
ผมขอเสนออย่างนี้ครับก็ใน50 ล้านนี่แหละนะครับผมเสนอหุ้นที่ 20% แต่ว่าผมการันตีเลยว่าถ้า3 ปีนะครับ ถ้าสมมติไม่ได้เป็นตามที่ผมพูดหรือว่ามันไม่หล่อ
หล่อคืออะไรครับหล่อ
หมายความว่าไม่ได้ดูดีเหมือนกับที่โฆษณาไว้ไม่เท่เหมือนกับที่ได้คุยกันไว้นะครับผมยินดีซื้อคืนนะครับที่65
ไม่เท่ไม่เท่ ไม่เท่
ล้าน
เอาอย่างนี้เอาเป็น25ได้ไหม
ครับผมเสนอเท่ากันครับ50
นะ
ล้าน 25% แล้วก็รับข้อเสนอที่จะซื้อคืนไว้ด้วยนะครับ
มันอาจจะโตมากกว่าอาจจะหล่อมากกว่านะ
จริงๆผมก็อยากรับข้อเสนอของทั้งสอง Shark นะครับแต่ผมอยากขอคำถามนิดนึงนะครับว่าถ้าสมมติเข้ามาร่วมจอยกับผมเนี่ยนะครับ Shark หมูกับ Shark กิจสามารถช่วยอะไรผมได้บ้างครับ
เขียนบอกมีระบบแฟรนไชส์ด้วยครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเรามีระบบออนไลน์ให้กับแฟรนไชส์ซีที่สามารถช่วย meet KPI เราก็น่าจะช่วยเราเข้าตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
คือจริงๆธุรกิจพวกนี้มันอยู่ที่ความเชื่อมั่นนะความเชื่อมั่นของคนที่จะเป็นลูกค้าเพราะมันเป็นเรื่องของการเช่าที่ เอาอสังหาไปลงมัน physical เยอะกว่า เราเชื่อว่าเราทำตรงนี้อยู่ทุกวันเข้าใจว่าพวกนี้มันทำยังไงเดินยังไงเครือข่ายมันต้องไปทางไหนยังไงส่วนในเรื่องการตลาดเนี่ยจริงๆมันมีด้วยตัวมันเองเยอะออนไลน์หรืออะไรเนี่ยมันทำได้สารพัดไปหมดเราก็คิดว่าเรา support โดยภาพรวมให้ตัวแบรนด์ตัวบริษัทมันไปด้วยความมั่นคงแล้วขยายได้
ถ้าลูกค้าเป็นพวกออนไลน์มาเช่าเนี่ยก็อีคอมเมิร์ซอะไรเงี้ยก็หาได้พอสมควรครับ
งั้นผมขอตัดสินใจเลยนะครับก็ผมขอรับข้อเสนอของ Shark กฤษครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แหม ยินดีด้วยครับ
ขอบคุณครับ ผมมั่นใจ
ครับ
มาก
ผมทราบว่า Shark กิจเนี่ยเขาลงทุนอสังหาริมทรัพย์อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยผมมองว่าการที่มี Shark ที่เขาทำธุรกิจอสังหาเหมือนกับเราเขาจะเข้าใจลึกซึ้งในธุรกิจเราเลยเลือกที่ Shark กิจครับผม
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา และหากมีอัปเดต ระบบจะแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสาร Happy Warehouse ขอบคุณครับ